มีแต่ต่อไอ้นี่ต่อพญาเหล็ก เอาเป็นดากเมืองแล้วเอาหัวปักมาพุ่นเด้อลูกพี่ คุณปู่ยังแรงอยู่เด้อยังมีแรงแข็งขันอยู่ โอ้ต้นสะเดาไม่ต้องเอาลงเด้อแกว่า อะไร
เอาไปพูดออกที่ไหน แม่มันออก ฮะ ลาไปเบิ่งว่ามันอยู่ไหน
กดเบิ้งกดเบิ้ง ไม้ไว้
เห็นบ่
เห็น
หูใหญ่ปะ
น้อยๆนี่ล่ะมัน
มันออกซื้อไหนสินี่
ที่นี่
เนี่ยเห็นว่าอยู่บางน้อยบางเกี่ยมมาจอดนี่
เออ
นั่นดิ
ไหนมึงไหน
นี่ล่ะ มัน
เนี่ย
ที่นี่
เออคือมือละงุ่มมาเลย
เดี๋ยวออกแห้ง
มันออกแห้งกี่เดียวผุนมันเป็นไอฮอดผุน
ออกแห้งอยู่เลยดิมันย่อยมันย่อยเลยนะ
ก็ฮ้อน
เอาไปเบิ่งดูข้างหลังรถดูมีแต่เหลือแต่มันน่ะนี่แหละกระจกน่ะ
มันจะสูง
เจ้าเห็นหมองแล้วมันบ่
เออว่าจะเห็น
เอาไม้เสียบไว้
มันเสียบบ่ได้ดอกตัวไม่เสียบได้เขาติดไว้ได้สิเบิดแล้วถัง
เสียบบ่
ไปที่นี่อัน
กันไม่เสียบได้ดิ
ไปเชื่อมโอบต่อมา
อุ้ยตาย
มีเหล็กบ่อุดอยู่ดิ
ใส่มันแตก
โอ้ยมันสิบ่อยู่
เชื่อม
มันไปปลายหูไปปลายหูเสื่อมนี่ติ
แม่นมาหันละ
โอ้นี่
เจ้าเบิ่งแน่พี่ คุณเรื่องหลังคาพุ่นเขามันออกหน่อย
ขนาดรูเล็กๆเนี่ยพี่น้อย
ยงรับหัวหลาซัก
เอานี่เอานี่โอ้
ต่อได้ต่ออยู่ค่ะ
ลูกกุ้ง เอาทิมที่นี่
ไปยังที่หลา
เป็นตาคนขับพี่น้องเราดึกทิมพร้อม
แต่ว่าที่เขาถือกัน
อย่าไปเศร้าใช้แดนเขาจะเด้อ มันซึมมันซึมมันรั่วซึม แต่ว่าลืมว่าหัวอยู่หันน่ะหัวอยู่สิ้นของงอ อาบไปเบิด เออ น็อตก็ขาดเด้อพี่น้องเด้อ นี่ น็อตก็ขาดแล้ว น็อตได้น็อตนี่นะสปอกเก็ตนี่ มอดอะไรตี ฮะ อันนี้ก็ขาดแล้วเด้อนี่ เป็นตาพร้อมทิมเบิดกูเนี่ยบ่เจ้า
เอามันบ่แตกเลยดิ
ฮะบัว
ตกโอ้ตกต้องเติมน้ำมันเหรอ
นี่โมเมนอยู่บ่น็อตนี่ขาดตัวหนึ่งแล้วเด้อพี่น้อง
บ่เป็นหยังดอก
ใส่ไปจนกว่ามันสิหลุดออกกันบ่ <laughs> อย่าอ่านตัวเนาะ
ก็ยางบ่ได้จักร้อยยังขึ้นเรือไปย้ายไปเฮ็ดงานเลยสิเนาะ
ตัวโปเก็ตบ่มีไปเสียเศร้าเฮ็ดตีนี่
เอาไปถอดแป๊บ
เดี๋ยวไปเสื่อม
เอาผมก็ทุกคนแล้วถังละพันแล้วอยู่ดอนม่วงพันหนึ่งดิอยู่ดอนฝางยังพัน
เลิกงานแล้วเด้อพี่น้องเด้อมันรั่วแรงเด้อ
ไม่ด่าเราบอกง่ายอยู่แล้วเราเงินเราซื้อมาใส่รถไถเราเสียแล้วย่างไรก็หาลิตรเนาะ
โอ้มันอยู่ปลายมองห้อยเสื่อมพอดีตอนนี้
แม่นบ่ แม่นหอยแผลออกแผลเทียม
ที่ได้ซื้อให้จะดีความครั้งนึง
มันบ่มีใครบ่ตัวไม่
ให้ดีเก็บขาดแล้ว
มีครับ
ออกแล้ว
ตัดเชื่อมเอา
มันตัวนี้มันบ่มีต้องตัดเงาพี่ติ
ครับตัดเงาแล้วก็เจียมแป๊บงอแป๊บไม่
มันมีแต่ของงอมันตัวนี้มันบ่มีเห็นบ่เบิดสุดบ่มีติ
บ่ครับมันเป็นหน้าเปลี่ยนตัวนี้ก็คือตัดออกนี่แล้วก็เชื่อมต่อนี่หันผู้เชื่อมบ่ดีบ่อยู่หันบ่จริงอีหลี
โอ้นั่นน่ะเป็นตัวนี้มันบ่มีติ
แม่น มันก็เป็นแป๊บธรรมดาล่ะแต่ว่ามันยังดัดแล้วมันเป็นตาบเกี่ยวทางนี้อีกดิ ต้องมาบานหัวตาบเกี่ยวยันอีกดิ
เอาของงอตัวนี้ไม่หลุดขันเสื่อม
ง้อก็ต้องมีตาบเกี่ยวอีกดิไปนี่
บ่อยู่ นี่ป่ะ
แม่น
อันนี้
มันเป็นเปเปอร์ไปยันอีกดิเป็นน็อตอยู่ในสองข้าง
เรา ว่าให้ว่าซื้อน้ำมัน5,000ให้ดูดีครั้งเป็น6,000แต่ว่าเราบอกแล้ว
รวยแห้ง รวยแห้ง
งานไม่จบเลยพี่น้องจบไม่ได้จบงานบ่ได้
ต่อหน่อยต่อหน่อยไม่ใช่ด่ามึง
หัวก็บ่คุ้มค่าน้ำมันไฮดรอลิกเรา
น้องอีน้องเบี้ย
น้ำมันไฮดรอลิกเราแพงแล้วว่า
อยู่ดอนม่วงถังละพัน
มันบ่เป็นหยังได้เลยเวลาจอด
มาจอดดูว่าผมจอดมันไหลออก
อ๋อบาดเขาจอดบ่เห็นมันย่อยไหมก็ที่ว่า
ไม่เนี่ยซุ้มข้างเลย
มันสิได้อันซื้ออีกคือเก่ามันขาดแล้ว
มันสิเสียหน่อยเสียยากมันเสียมากมันเสียง่ายเตี๋ย
ดาเบอร์14ที่รถกาบดา
อยู่ในกล่องที่เจ้าใส่ไว้ขาวๆน่ะเปิดเบิ่งดูมีบ่
มันต้องดู14 17
คนเบอร์17เตี๋ย14บ่ตัวใหญ่ปานนี้นะ
เจ้าก็เอามาโหลดตัว
ย่อเบิดกระลังมัน
แต่ว่ามันบ่หัวหลายพอเอ้ย
เป๊ะๆ17วัน17นี่แหละ
ผมว่า17กับ14แหละมีสองเบอร์นี่ละซึ่ง
แม่น ตัวใหญ่นี่สิเบิ่งกุนเกเลียนใครคือเก่าติ ไปเกเลียนมีบ่นี่
เอากุญแจใหญ่ไหมด้วยล่ะเบอร์3
เบอร์30
แม่น
30บ่วะใหญ่กว่า30อยู่วะ
ไปเกเลียนบ่มีติ
เดี๋ยวเรียนยุโรปยามมา
ไปเกเลียนมาโหลด
นี่พอสองตัวแล้วผมจะเลี้ยง
ต้องใส่สองตัวเตะ มันเป็นประกบเตะปื้อกดสองตัว ที่ถอดเล่นบ่นี่ ถอดกระถอดอยู่เป็นหมู่นี่ พุ่นแล้วสิจ่ายเงินแล้วเด้อพุ่นเขานับเงินจ่ายพร้อมเรียบร้อยแล้วพุ่น
สปอร์ตเฮียง
สปอร์ตแล้วเนาะจ่ายค่า
ว่าสปอร์ตเลยซ้ำขอได้
ขนาดงานบ่แล้วแล้วสิจ่ายเงินแล้วพุ่นเห็นบ่ เห็นบ่เบอร์17บ่
แล้วซุ่มเขาจ้างอยู่นี่เขาสิเบิ่งอยู่โทรศัพท์เขายังสิจ่ายว่าทุกคนเนาะรัดคิวเลยเจ้า
งานอือซ่างานอือซ่าบ่ไปติ
บ่ไปตามคิว ผมบ่คือผู้อื่นดิ ใต้เบาะ
ไปกิเลียนเนี่ย
ใต้เบาะ ผมตามคิวดิมันผมว่าสิเฮ็ดตัวจีบประเด็น
ใส่ขันออกคือตัวละ
ถามซุ่มรถดำมึงไปหยัง ถ้าว่าของงามนี่ต้องปีกายเดี๋ยวเขาคิวไว้บรรทุกดัง ก็ไปซ้ำนั่นล่ะ
เนี่ยมันเสื่อมบ่อยู่ตัวกุ้งมันคือยังมีแต่ห้อยเสื่อมเต็มอยู่แต่ว่า
เพิ่นตาได้คือเขาหนึ่งเพิ่นอยากได้ให้หน้าดี
ซุมนี้เฮาแก๊สเป่ายาบ่ได้ติเสื่อมทองเหลืองได้บ่
มันเป็นเนี่ยเล็กแล้วแหมคันเอาท่องเลี้ยงมาจอดก็อยู่บ่ดีคือเก่า
แม่นบ่
แม่น
คัดดีๆเสื่อมทองเหลืองก็บ่อยู่
ตัดออกนี่แทนบ่
นั่นนะนี่มันเป็นหญ้าๆมืออยู่นี่
เวลาเชื่อมอย่าไปหลับตาเชื่อมเนี้ย
ออกหูเดียว
นี่เด้นี่เด้หญ้าๆมืออยู่นี่
โอ้ยเขียมแป๊บอันนี้มันเขียมยากอยู่เด้เจ้าใจคิดว่าอันนี้บ่ฮู้จักมองมันออกเลยนี่โอบมานี่
เสื่อมไปยัง
ปีนึงแล้วนี่
เจ้าให้ผู้ใดเสียม
ขั้วเอา
ไอ้ส่ง
อันนี้ก็สิไป
ดาเบิ่งแท้บ่วังหันเห็นแม่นแท้แม่นบ่
ก็ไปเชื่อมเองมันมีตัวเชื่อม
แมน
ตู้เขียมผมมีแต่พลังหมดอ่ะ
ก็ไปเชื่อมเอง
บอก
ไฟบ่มีแหมอยู่หน้าแหม
แต่อัน
เสียบหูดังเจ้าของติ เจ้าก็สร้างเว้าเนาะ
ไม่ซื้อหยังซื้อมีไฟฟ้าเนี่ย
ใส่หยังกันใส่อยู่นะใส่หยังอยู่นั่นใส่โซลาร์เซลล์ใส่หยัง
ที่ได้สมัย
โซลาร์เซลล์หลอดเดียว
อ๋อ
ก็พันทรวา
ไอ้ที่ฮ้อนๆเฮ็ดไปนอนตากหมอกติ
ฮะ
ฮ้อนๆไปนอนตากหมอกก็ติ
แม่น
โอ้
อีกขอแล้ว8,500 8,500ว่าที่บ่ให้ก็ยังมาขอเพิ่มอีกก็เลยได้
พวนเว้า
จ่ายกันแล้วล่ะบัดนี้
โอ้
มันยังอยู่นี่
มันเมิน
บาดที่โทมันแขนมันแน่นเนาะ
แต่ มันยังดูไว้นี่ก็ได้เฮ็ดอยู่ผู้เดียวกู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 อยู่
ว่ามันแน่นเด้
งานบ่แล้วเพิ่นก็จ่ายเงินเลยพี่น้องเอ้ยมันสปอร์ตเครื่องที่เพิ่นตัวแก่เพิ่น
สมพอแล้วเนาะสมพอได้เนาะ ปานซื้อรถซอยพุ่นแล้วตัว
มี
มีแต่ตัวน้อยตัวเบิ่ง ถ้าผู้สะเพิ่นมาไทยยังว่าสองแถวเนาะ เศร้านะ
สองต่อสองสั่น
ไปได้เบิ่งปานนั้น
พวด ข้าพเราว่าบ่ได้เบิ่งปานนั้น
บ่ได้เบิ่งปานนั้นเพราะว่าเราตัดบ่เบิด
เดี๋ยวถือเลขสิมาเอารถไถ
รุดแล้วบ่ตัวถึง
เอายังเฮ็ดไว้อ้าย
ดาวขวดน้อยขวดเปล่ามีว่ามันตรงเอาน้ำมันที่ใส่จะได้ ไม่ใส่พาวเวอร์ก็ได้เลย มันเป็นยังไง
ไข่อยู่ตัวนี้มีโอลิงมีหยังบ่นี่
นี่ครับ ลิงยางดำธรรมดา
โอลิงประกบอยู่ตึกเห็นบ่
ครับตัวนี้มันเป็นหัวแปปเปอร์ดิ
ตัวพี่เด้ ตัวนี้มีบ่นี่ตัวใต้
มันหัวแปปเปอร์ยัน ที่มันเป็นเกี่ยวยุบแป๊บตัวนี้แหละ ที่ว่าเจ้าตาไทยมันยากมันต้องไปกึ่งเป็นหัวแปปเปอร์ซ้ำกันอีก ต้องตัดเอา
ต้องตัด
หัวน็อต
เอาคอนี่เห็นบ่
แล้วบัดนี้มันเขาเอิ้นว่าเกี่ยวมิ้นสิเกี่ยวละเอียดอีหลีว่ามันเกี่ยว
ตัดนี่ไปหางอตัวนี้ มันเกี่ยวซ้ำใดซ้ำหนึ่ง
เหมือนที่รอผมห่างดิเกี่ยวซ้ำใดซ้ำหนึ่งเกี่ยวละเอียดที่ตัวยืดขาด
เนี่ย วันนั้นบ่ได้แท้สุดตัวนี้บ่มีขายบ่มี
บ่มี
นอกจากไปซื้อเอาของถอดเขา
ถ้าสายตัวเดินบริษัทยังมีเส้นเดียวเนาะ อริยะ
ไปหานอกจากไปหาหม่องเขาถอดซ้ำเละนั่นซุ่มซ้ำเละซุ่มตัดรถแมคโครนะที่นี่
แมน
ซุ่มเขาซื้อมาเบิดสุดมาเลยซุ่มก็ตัดรถแมคโครขายนะ
เดี๋ยว ถือข้อหาหมิ่นประมาทเด้
ขอหามินประมาทเด้อจะไปหาเว้าทั่วทีบเด้อ
แมน
เจ้าเราจะทายไปลงโซเชียล
<laughs> ข้อยก็ทายบ่ข่อยผู้เจ้าก็จะเว้าทั่วทีบตัว
เขาอยู่ใจใจหลายยังกระไดแต่ว่าเขาก็บ่อยากว่าออกไปแต่ว่าก็แม่นอีหลีเนาะ
เอาของเขามาใส่น้ำมันเดี๋ยวนี้ ก็ว่าอยู่คือไพ่ของเขามาซั่นดอกบอกไปขวดน้ำมันไพ่ของเขามานำนะ
มันทายอยู่แล้ว
เจ้าคิดว่ามันออกง่ายดีไอ้ด่านี่ มันยันกันดิ
ยันกันนี่
ต้องคออีกคนนี้
นะ
ต้องคออีกคนนี้ยังออกนี่ขนาดเกี่ยวรุด
โดยเจ้า
แม่น
สายที่หอยยน
มา
เฮ้ย
เฮ้ย
คำบอกแล้วว่าออกยาก
พี่ดี
ตัวเมียดอกเว้ย
เออ
นี่ดี
<laughs> บ่ถ้า
จดเนี้ย
เอาแล้วหลุดปูนบาดเอาเขาเอาเขายากว่าคือเนี่ย
บ่นี่อยู่นี่อันนั้นบ่ได้อันนั้นดิ
มันหลายๆก็ขวดได้ในสายนะ
บ่มันขึ้นไปทางแล้ว
เงี้ยแล้วหรือจนที่ไหลเหมือนเนาะสายมันยาวเส้นนี้
มันขึ้นแล้วบ่
บ่นี่มีจากนี่ลงมาจากคอยลงมานี่
โอ้ยซ้ำนี่ยังบอกกันขวดมาตรงแต่เฮียถิ่มหลายก็หัน บ่ได้ที่ถิ่ม
ตรงไปแต่ใส่ปั๊มพาวเวอร์รถเจนเดอร์ เอาไปเทขึ้นทางดอก นี่จากโค้งลงมานี่ มันมีแต่ลมดิ เนี่ยมันดันกลับมันก็ปิดมันก็ดันลงไปฝุ่นเบิดเลย
ดีแล้วจะใส่ลมดันพร้อมไม่ได้ใส่มัน
จบซ้ำนี้ก็เด้อพี่น้องเด้อคลิปมันยาวแล้วคลิปนี้ คำแล้วพร้อมตะเว้นเขาหู้อีกแล้วมือใดก็ได้
ตาขันเขาเฮ็ดหน้าเราฮอนจังซี่ขัน
คันบ่คำก็บ่มือบ่หนีนี้จากกัน
บ่กดไล่ลมหัวถัง